คือว่า ไอ้การทำคลองใหญ่ของของช่างนะที่ว่าจะทำคลองอะไร กว้างร้อยเมตรไม่ต้องต้องบวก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 กันให้เป็นร้อยเมตร นะครับ อย่างที่ที่ฟ้องว่ายังยังยังต้องทำ
ตอนนี้กำลังคิดหลายรูปแบบ
ทำคลองเล็กๆแต่ให้มันต่อกันให้สามารถที่จะใช้ น้ำไหลไปถึงทะเล ถ้าไปทำ ไปทำหมู่บ้านที่ไหนจะต้องให้เผื่อ ให้น้ำไหลในบริเวณแถวนั้นให้ไหลเท่ากับ ที่เมื่อไม่มีหมู่บ้าน อันนี้เป็น เป็นหลักสำคัญเป็นสูตรซึ่งไม่มีในตำราฝรั่ง แล้วก็ในทางเศรษฐกิจเราต้อง บรรทุกมาแบกมา มา มาถึงนี่ก็เสียค่าขนส่งอีก ไม่ไม่นับถึงกำไรของใครอะไรต่างๆถึง เราพยายามศึกษาข้าวเนี่ยให้ปลูกให้ได้ อื่นช่างข้าวต้องปลูก เพราะอีก อีกยี่สิบปีข้างหน้าประชากรอาจจะแปดสิบล้าน ข้าวจะไม่พอ ถ้าลดลดการปลูกข้าวไปเรื่อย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  ข้าวจะไม่พอเราจะต้องต้องซื้อจากต่างประเทศ มันไม่ใช่เรื่องอะไรประชาชนคนไทยไม่ยอมขายนา คนไทยนี่ต้องมีข้าว แม้จะข้าวปลูกในเมืองไทย สู้ ปลูกในต่างประเทศไม่ได้ เราก็ต้องปลูกอยู่ดี ทีนี้ เราเหยียบเหยียบ อ่าเรานี่เราคลองเห็นไหมใช้ไม่ได้ เราก็บอกไม่เป็นไรเอาน้ำออก เราเอาน้ำเข้าไปใหม่เราปลูกใหม่มันขึ้นสูงตรงนี้ ขึ้นสูงสองเท่านะ ดรก็บอกเอ้นี่มันมันไม่เลวลงมันดีขึ้น นะ เราก็เลยบอกเอาทำอย่างนี้ ที่ดินที่เราทำแทนที่จะ ทำปีละครั้งปลูกข้าวปีละครั้งเราจะปลูกข้าวปีละสามครั้ง เอาข้าวใส่ไป ครั้งที่สามขึ้น ก็หมายความว่าหลังจากเก้าเดือน มันขึ้นอย่างนี้แล้วก็ให้ให้ดินพักหน่อยแล้วก็ต่อไป ปีต่อไปทำใหม่ มันขึ้น ตรงนี้มันเริ่มเริ่มมีมีเม็ด ทำทำเหมือนมีเม็ด มันมันไม่เลวลงนะ น้ำนี่มา ลงมามากกว่าที่เราจะ ระบายได้ แต่ น้ำที่ลงมานี่จำนวนน้ำที่ลงมานี่ลบจำนวนที่เราระบายออกก็เหลือจำนวน น้อยลง น้อยน้อยกว่าเดิม น้ำที่นี่ก็ค่อยๆขึ้น น้ำข้างบนก็หมดหมดแรงแล้ว ภายในสองวัน สองวันสามวัน น้ำมันหมดแรงแล้วสองวันสามวันน้ำนี่เต็ม น้ำนี่เต็มปล่อยน้ำ ตรงนี้เต็มที่ น้ำตรงนี้ก็ยังเต็ม